สวัสดีครับ เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2564 ผมก็ได้มีโอกาสมากราบนมัสการ และสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ สรงน้ำพระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง ซึ่งเป็นพระแก้วประจำวัดสุปัฏนารามวรวิหาร ในวันสิ้นปีและวันขึ้นปีใหม่ทางวัดสุปัฏ ก็จะนำพระแก้วมาให้พุทธศาสนิกชน ได้สักการะกราบไหว้เป็นประจำทุกปี องค์พระแก้วก็อยู่ภายในบุษบกหน้าพระอุโบสถ คำว่าพระอุโบสถนี่ใช้สำหรับพระอารามหลวงนะครับ ถ้าไม่ใช่พระอารามหลวงก็ให้เรียกว่าอุโบสถ ภายในพระอุโบสถก็ประดิษฐานพระประธาน คือพระสัพพัญญูเจ้า ซึ่งเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้ทุกวัน วันนี้ก็มีผู้มาสรงน้ำพระแก้ว รับดอกไม้ธูปเทียน และรับน้ำมนต์ไปด้วย ก็บริจาคเงินตามศรัทธานะครับ ที่หน้าศาลาก็มีการจัดนิทรรศการ แสดงทำเนียบเจ้าอาวาสและกิจกรรมในปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่โควิดระบาด ท่านที่จะมากราบไหว้และชมนิทรรศการก็มาตามอัธยาศัยครับ
ความธรรมะ ท่านทั้งหลายได้รับฟังเพื่อตามแนวทางการกินของการเรียน ในเย็นวันนี้
วัดสุปัฏนารามก็มีหอพิพิธภัณฑ์ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสนาและศิลปวัฒนธรรมด้วย หอทางขวามือก็คือหอพระแก้วเพชรน้ำค้าง เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูที่ด้านในนะครับ ภายในหอพระแก้วเพชรน้ำค้างก็ประดิษฐานบุรพาจารย์ของวัดมี6องค์ด้วยกัน คาถาบูชาพระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง รูปหล่อพระรูปแรกคือพระอธิการดีพันธุโล ท่านก็เป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดสุปัฏนาราม รูปถัดมาคือพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ ท่านผู้นี้ก็เป็นผู้บุกเบิกการศึกษาของชาวอุบล โดยท่านได้นำหนังสือจากกรุงเทพล่องเรือไปตามแม่น้ำบางปะกง นำขึ้นหลังช้างข้ามดงพญาไฟ ล่องเรือจากอำเภอท่าช้างโคราชมาตามลำน้ำมูลก็มาขึ้นที่ท่าวัดสุปัฏ ทำให้ชาวอุบลได้เรียนหนังสือไทยเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วน เป็นผู้สืบต่อการศึกษาและจัดการปกครองในจังหวัดอุบล สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ธรรมธโรพิมพ์ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์จันทปัจโชโตสนั่น สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ถาวโรมานิต บุษบกตรงกลางก็เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วเพชรน้ำค้าง แต่วันนี้ก็ได้นำไปให้พุทธศาสนิกชนได้สรงน้ำ เนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ พระชาวอุบลที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะก็มีดังนี้นะครับ 1. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติโสอ้วน เป็นพระสมเด็จมหาวีระวงศ์องค์ที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ 2. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ธรรมธโรพิมพ์ 3. สมเด็จพระมหามุนีวงศ์จันทปัชโชโตสนั่น 4. สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ถาวโรมานิต สมเด็จพระราชาคณะรูปที่5ที่เป็นรูปแรกในรัชสมัยรัชกาลที่10ก็คือสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดยานนาวาในปัจจุบันนี้นะครับ พิธีสมโภชรูปหล่อบุรพาจารย์ผมก็ได้มาร่วมพิธีด้วย ก็ร่วมสวดมนต์ทั้งคืนจนกระทั่งถึงสว่าง
ครับ
ในการหล่อรูปเหมือนก็ได้มาร่วมพิธีด้วย ก็นำภาพมาให้ดู
ภาพเหล่านี้นะครับ ที่จะถวายผ้าไตรในชุดนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อุบลราชธานีครับขอเป็นที่หนึ่งนะครับขอเป็นที่หนึ่ง ที่สอง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสุรพลสายพันธ์นะครับเป็นที่สองนะครับท่าน นาวาเอก วัชรพลนวลใหญ่ ผู้บังคับการกองบินที่ 21 ขอเป็นที่สามนะครับผู้บัญชาการเรือนจำ กลางอุบลราชธานีขอเป็นที่สี่นอกนั้น คณะของ คุณ จาก ไทยคนึงสังฆพันธ์นะครับก็ ต่อเลยนะครับว่า ท่านจะต่อจากท่านทั้งสี่ท่านก็ขอเป็นท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ถวายผ้าไตรในชุดนี้นะครับ ครับขอเรียนเชิญต่อเลยนะครับท่าน
วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ก็จะเล่าเรื่องอื่นให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ